ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้อยู่กับผมนาย Papangz Kung นะฮะ โดยก็ห่างหายกันไปนานนะครับ กับผมก็เบื่อเบื่อเกมนี้ครับ ถามว่าทำไมเบื่อก็หลายเรื่องครับ ทั้ง meta มันจำเจ หรือว่าเอ่อเกมไม่อวยอะไรต่างๆ เนี่ย นับวันผมก็ยิ่งเบื่อเข้าแล้วช่วงนี้มันก็มีปัญหาเพชรเฟ้อด้วยใช่ไหมล่ะ ก็เบื่อเบื่อนะฮะ แต่วันนี้นะครับ ผมกลับมาแล้ว ถามว่าที่กลับมาเนี่ยเพราะกลับมาเพราะใคร กลับมาเพราะเอ่อนี่เลยนะฮะ มันวอนนะฮะ เมนผมนั่นเอง ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำจี้จากผมนะครับ ที่คือช่วง meta มันวอนเนี่ย ผมบ้ามากแบบเล่นเกมเนี่ยขั้นต่ำนะวันละยี่สิบตา สมัยแบบมันวอนยัง meta นะ คือสมัยนั้นคือติดขนาดนั้นเลยแหละ มันเคยมีอยู่รอบนึงไอ้ที่มันมีกิจเก็บรอบอะผมเก็บครบในสามวันอะแบบตอนนั้นคือเล่นหนักมาก แบบลงลีกวันละสองสามรอบอะไรเงี้ย มาเข้าเรื่องกันเลย โดยมันวอนนะครับ ก็จะใช้จี้ อ่า จะบอกว่าไม่ค่อยเหมือนสายลมตัวอื่นนะ อ่า จะถึงว่าเป็นจี้เฉพาะไหมก็ไม่นะครับ มันจะมันสามารถใส่จี้พวกจี้ทั่วไปได้บางชิ้นนะครับ ที่เป็น meta อย่างเช่นพวก อ่า เกาะลอยฟ้านะครับ <coughs> แหมพูดไปจะไอแล้วเกมผมเป็นไรเนี่ย ค้างซะนานเลย โอเคฮะ ก็มาเริ่มกันที่ประเภทหมวกก่อนเลยดีกว่าเลยดีกว่านะครับ หมวกที่มันวอนสำหรับผมนะ ที่แนะนำสำหรับมันวอนเอ่อผมจะให้อยู่สองชิ้นนะครับ ก็คือจริงๆมันมีพิเศษอีกชิ้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวผมแนะนำแล้วกัน อ่า โดยหมวกชิ้นนี้นะครับ หมวก super shield หรือหมวกซุปเปอร์โลในเซิร์ฟไทยนะครับ ที่ meta อยู่ตอนนี้ใช่ไหมล่ะ ก็อ่ามีคุมเต่านะครับ แล้วก็คุกกี้บวก แล้วก็มีป้องกันบังคับย้ายและดักจับนะครับ แล้วก็มี super shield นะ แล้วมันโล่ทองนั่นเอง ก็มันไม่เหมือนกับเซิร์ฟไทยใช่ไหมล่ะไอหมวกชิ้นเนี้ย ก็มันวอนเนี่ยใช้ได้นะครับ หมวกหมวกใบนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นหมวกเนรเทศนะครับ หมวกเนรเทศเนี่ยก็ skill เนรเทศเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากเลยใน meta มันวอนนะ แต่ผมไม่แน่ใจเรื่อง map ใหม่นะครับ ว่าเนรเทศเนี่ยมันยังจำเป็นแบบ meta อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ใบหลักๆที่แนะนำก็ชิ้นนี้เลยครับ เก่ง ส่วนในอนาคตที่จะยกระดับมันวอนก็หมวกสกายครับ ซึ่งชิ้นนี้เราพูดออกช่องเราไปเยอะมากเลยเป็นแบบ อีกนิดนึงคือแบบโปรไฟล์ผมนะจะเป็นน้องนารีใส่หมวกไอ้นี่ หมวกสกาย จริง หมวกสกายหรือหมวกคนที่ช่วยผมทำคลิปประจำแฮะ โอเคนะฮะ เอ่อ ไอ้มุกเมื่อกี้ไม่นับนะ แป๊กแป๊ก อ่า ต่อไปนะครับ เป็นจี้เกาะลอยฟ้านะครับ เกาะลอยฟ้าสำหรับมันวอนเนี่ย มันใช้ได้เยอะอยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าเราใส่เป็นหมวกโล่ใช่ไหม เราสามารถใส่เกาะลอยเนรเทศได้ หรือว่าถ้าจะเอาไป combo แบบกลับเมืองโหดๆก็เกาะหลุมดำนะครับ หรือไม่ก็เกาะ Dimension ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเกาะ Dimension เนี่ยมันเข้าเซิร์ฟไทยหรือยังนะฮะ แต่ที่แน่ๆคือเกาะขังเนี่ย เกาะขังเนี่ยคือการันตีว่าตายแน่ๆ <laughs> คือแบบ อ่า มันสลายโล่ทองได้ครับ แล้วก็เรียกมันวอนเนี่ย มันเป็นแบบเรียกอีกาโครเนาะ ก็ไม่สนป้องกันนะ แล้วก็เกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้พระจันทร์มันวอนเนี่ย อ่า มัน มันจะถูกจ่ายทันทีนะครับ ต่อให้เรามีโล่แล้วเราไปตกเนี่ย มันจะบังคับจ่ายเหมือนเราลงแลนด์มาร์ค แล้วก็ไอ้อัตราการเรียกเนี่ย มันเรียก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไทยมันจะปรับแอบปรับเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ผมว่ามันไม่น่าปรับหรอก มันน่าจะเรียก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ แต่มัน มันเรียกได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง turn นะฮะ เพราะถ้าเรียกได้สองครั้งเนี่ยมันโกงเกินไป โอเคนะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าจี้ meta ทั่วไปเนาะที่คนใช้กันแล้วก็มันวอนก็ใช้ได้ด้วยนะครับ ต่อไป เอ่อ จะ เราจะมาที่จี้เฉพาะละ อ่า จี้เฉพาะของมันวอนสมัยนั้น อันนี้ก็โหดนะฮะ อ่า เป็น Rainbow Guard Pack ครับ Rainbow Guard Pack เนี่ย อ่า เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะวางด่านตรวจนะฮะ ด่านตรวจเยี่ยว อ๋อ ไม่ใช่ ด่านตรวจไอ้ป้าย stop นะครับ ป้าย stop เนี่ย มันสามารถแบบ combo กับ skill มันวอนได้ คือ combo กับ skill มันวอนได้ก็คือ ทอย เราทอยเนี่ย เรา คือถ้าเราไปเจอในประเทศเนี่ย เราจะลำบากในการว้าวใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราทอยแล้วเราสามารถเลือกตั้งป้าย stop แล้วเราจะไปเดินติดป้าย stop ตัวเอง ซึ่งถ้าเราวางไว้ที่พระจันทร์เนี่ย แล้วเราเดินไปชนป้าย stop แล้วเราก็หยุดตรงพระจันทร์เนี่ย เราก็เรียกเขาอยู่ดีนะครับ หรือวางให้ฝั่งตรงข้ามเดินมาชนพระจันทร์เราก็ได้ อ่ะ เห็นความเก่งของจี้ชิ้นนี้ยัง อันนี้คือ อ่า มันวอนใช้ได้ตัวเดียวนะ อ่า และความสามารถต่อไปนะครับ เพิ่มโอกาส double สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซิร์ฟไทยมาไทยน่าจะเหลือสักสามสิบสามนะผมว่า แล้วก็มีเมื่อ double ครบสามครั้งนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอนเกาะร้าง เอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกไปไหนก็ได้ ไอความสามารถเนี่ย คือมันถามว่ามันได้ใช้ไหม มันได้ใช้ แต่อย่าลืมพกออกเกาะไปด้วย เพราะว่าไอ้ที่ผมพูดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอนเกาะร้างเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องพูดเล่น มันคือเรื่องจริง แล้วก็มีอันที่อัปเกรดมาจากอันเก่านะ อันเก่าก็คือ Double Wing Guard Pack ใช่ไหม ส่วนอันนี้เป็น Rainbow Guard Pack ก็คือความสามารถเนี่ยมันคล้ายกันเลย แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันทักษะขังคุก <coughs> เอาขออภัยครับ คือไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันทักษะขังคุกเนี่ย อ่า มันเอามากันไอ้เกาะลอยฟ้าเมื่อกี้นะครับ อ่า มันกันเกาะลอยฟ้าเมื่อกี้ได้ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อ่า ชิ้นนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ อ่า รถบัสกับดักนะครับ หรือที่ผมชอบเรียกว่ารถบัสรักเด็ก โดยไอ้รถบัสกับดักเนี่ย ความสามารถนะครับ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์ค โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ติดตั้งสปริงนะครับ ไอ้สปริงที่แบบมันจะเด้งไปเมืองแพงที่สุดอะ และเอ่อเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายไปด้านหน้า หก ช่อง และบังคับ และและเรียก อ่ะ เรียกศัตรูภายในระยะ ก็คืออันเนี้ยมัน มันเรียกแบบเดียวกับบัตรเชิญนะครับ ก็ใส่ไปก็ทับกับบัตรเชิญ คืออันเนี้ยมันสามารถโดดไปลงพระจันทร์ได้ พอโดดไปลงพระจันทร์เนี่ย มัน มันจะเรียก เรียกไปก่อนนะ ถ้าเหมือนสมมุติศัตรูอยู่ในระยะนะ พระจันทร์มันจะเรียกไปก่อน แล้วทีเนี้ยให้เรา แล้วทีเนี้ยพอแบบพระจันทร์เรียกเสร็จ อ่า ศัตรูใช้การนางฟ้าหรือจ่ายเสร็จเนี่ย มันจะเรียกซ้ำอีกทีนึง แต่ตรง ตรงนั้นอะพระจันทร์จะไม่มีแล้ว แต่เราสามารถทำงี้ได้ครับ คือเอาแถบวางไว้ตรงพื้นที่พิเศษ แล้วเราก็โดดไป แล้วทีเนี้ย พอเราเรียกพระจันทร์เสร็จปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามมันจะโดนเรียกมาที่พระจันทร์ด้วย พอฝั่งตรงข้ามจ่ายเสร็จ เราจะโดนเด้งกลับมาที่เมืองครับ และเราสามารถวางสปริงไว้ที่ อ่า ตรง ตรงที่เราเลือกโดดลงไปได้ แล้วทีเนี้ย เขาก็จะโดนรถบัสเด้งอีกรอบ แล้วเขาก็จะเด้งลงสปริงเรา แล้วก็ตายไปเลย แล้วก็มีความสามารถหนึ่งนะครับ คือเมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นก้าวผ่านทางหนึ่งรอบนะครับ ก็ อ่า หลักการจัดจี้คร่าวๆของมันวอนก็มีประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงรถบัสกับดักเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็น ยังมีคนจำกันได้ไหมอะ ไอ้ของไอ้รถบัสคูณสี่อะ ที่มันเคยแจกฟรีมานานมาแล้วอะ เราสามารถเอาอันนั้นมาใช้แทนก็ได้นะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเราต้องการความสามารถโดด ไอ้โดดหกช่องอะ แล้วก็ อ่า ไอ้กับดักเนี่ยมีถามว่ามันดีไหม มันดีนะครับ อ๋อ แล้วก็อธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เผื่อบางคนสงสัย ไอ้พระจันทร์ของมันวอนเนี่ย skill ยกเว้นค่าผ่านทาง สามารถยกเว้นได้หรือไม่ คำตอบคือไม่นะครับ เพราะมันไม่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์ค หรือพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม มันก็เลยไม่สามารถยกเลิกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ